สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้วันส่งท้ายปีเก่า เพื่อจะต้อนรับปีใหม่วันพรุ่งนี้ มาดามก็ขอ มาอวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีแต่ความสุข ความเจริญ โรคภัยไข้เจ็บไม่มี ขอให้ปลอดภัยจากโรคต่างๆ สิ่งใดที่มาดามได้ล่วงเกินทุกท่าน มาดามขออโหสิกรรมทุกๆท่านด้วย ต่อไปปีใหม่จะทำแต่สิ่งดีๆ และนำเสนอสิ่งที่มีคุณค่า สมควรแก่การจดจำ มาดามก็จะพูดปนกันระหว่างภาษาโคราช ภาษาเกิดของมาดามและภาษากลางนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้แต่มีความสุขสวัสดี โชคดีมีชัยทุกๆคน ขอให้มีเงินแสนเงินล้าน เพื่อนๆทำ YouTube ก็ขอให้ปังๆ แสนซับล้านซับ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ครอบครัวมีแต่ความสุข สวัสดีค่ะ